สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม สวัสดียามเช้าเนาะอยู่ในแปลงฝรั่งเช่นเคย วันนี้มีเทคนิคเพิ่มเติมมานะพอดีคุยกับอาจารย์ตี พี อาร์ เอ็ม เนาะ ว่าเราปลูกฝรั่งไปนานๆเนี่ยมันจะมีเรื่อง โรคไส้เดือนฝอยไอ้โรครากปมนะที่เกิดจากไส้เดือนฝอย มันจะคอยรบกวนฝรั่งที่ปลูก มาเป็นระยะเวลานานๆอยู่ตลอดเวลาอาจารย์แกแนะนำ ให้ปลูกดาวเรือง หรือไม่ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งเนาะวันนี้ต้อมเลยสั่งหน่อไม้ฝรั่งมาเพราะว่าต้อมแพ้ดอกดาวเรืองครับแพ้เกสร คือ ได้ดมหรืออยู่ใกล้เกสรไอ้ดอกดาวเรืองเนี่ยจามตลอดแล้วก็คันขึ้นตาเนาะก็เลยเลือกวันนี้เลือกมาเป็นหน่อไม้ฝรั่งเอามาลองปลูกอยู่ในแปลงต้อมก็เพิ่งเพิ่งเคยได้ยินทฤษฎีนี้เหมือนกันเนาะก็เลยไปศึกษาค้นคว้ามามีงานวิจัยรองรับด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเรามาปลูกหน่อไม้ฝรั่งกันก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าไปหางานวิจัยมาจากไหนแล้วก็ทำไมถึง หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยถึงเอ่อเขาเรียกว่าไงช่วยลดปริมาณไส้เดือนฝอยที่ระบาดอยู่ในแปลงฝรั่งได้ดีเนาะ ก็ไปอ่านๆมาก็ตอนแรกก็ยังงงๆเนี่ยมันจะไปลดได้อย่างไงวะ แต่ก็มีสรุปเป็นงานวิจัยใครอยากได้เดี๋ยวต้อมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเดี๋ยวขอปลูกเจ้า หน่อไม้ ฝรั่งนี่ก่อนนี่สั่งมา แค่นี้ร้อยยี่สิบบาท ก็เดี๋ยวลองขยายไปเรื่อยต้อมก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะอย่างข้อดีอย่างหนึ่งที่เราปลูกหน่อไม้ฝรั่งร่วมในนี้ด้วยเราอาจจะได้กินหน่อไม้ฝรั่งไปด้วยก็ได้นะอาจจะนะเพราะเพิ่งเคยปลูกครั้งแรกมาเตรียมดินไว้แล้วเดี๋ยวไปปลูกกันเลยตามดูกันต่อครับผม เสร็จไปแล้วล็อกหนึ่ง ก็ด้วยความที่เรา ไม่อยากใช้เคมีเนาะเราไม่ใช้เคมี คือก็พยายามหา อะไรที่มันปลูกแล้วเกื้อกูลกันมีประโยชน์ร่วมกันอะไรเงี้ย คือหน่อไม้ฝรั่งมันก็ มีงานวิจัยว่าเออมันช่วยลดปริมาณของไส้เดือนฝอยลดการระบาดของไส้เดือนฝอยได้ เราก็ต้มก็หามาปลูกเพิ่ม จริงๆอยากปลูกดาวเรืองเพราะว่า เหมือนจะง่ายนะ แต่ดันแพ้ดาวเรืองซะนี่ ก็เลยเลือกเป็นไส้เดือนฝอย นี่เราหมักดินไว้แล้วนะ ดินซุยๆคือสับไปตรงไหนก็เจอไส้เดือนอะ แต่ไส้เดือนธรรมดานะไม่ใช่ไส้เดือนฝอย อ๋อแล้วก็อีกอย่างไส้เดือนฝอยนี่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ต้องไปส่องกล้องนะ คือก็เน้นหลักปลูกพืชที่มันเกื้อกูลกันอะ ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้แล้วก็ ไม่ต้องใช้เคมี อ๋อฝนตกเฉย เดี๋ยวขอหลบร่มก่อนไปสรุปให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวเอางานวิจัยให้ดู เดี๋ยวไมค์จะพังซะก่อนนะ ไปเข้าร่มกัน ครับผมขออนุญาตหลบเข้าร่มเนาะเดี๋ยวไมค์พังซะก่อนเนาะ ก็จากที่อาจารย์ตีแนะนำมาเนาะอาจารย์ตี พี อาร์ เอ็ม ตอนนี้ต้อมก็ใช้ ระบบการปลูกพืชแบบ พี อาร์ เอ็ม เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีถังน้ำหมักอยู่ข้างหลังที่เปิดออกซิเจนให้ตลอดแล้วก็ อาจารย์ตีก็มาแนะนำให้ที่แปลงด้วยว่าควรปรับแปลงยังไงแล้วก็โรคที่เป็นปฏิปักษ์ต่อ ฝรั่งเรา ถ้าปลูกในระยะยาวก็คือ นิมาโทดหรือไส้เดือนฝอยนะมันเป็น มันเป็นกลุ่มไส้เดือนที่จะไปทำลายรากรากพืชทำให้รากพืชเนี่ยไม่แตกรากใหม่ มันจะเป็นปมๆอะไรพวกนี้เนาะ ที่แปลงมีอาการลักษณะที่จะเป็นไอนิมาโทดเนี่ยประมาณ สองสาม ต้น ก็เลย อาจารย์แกเลยแนะนำมาสองตัวก็คือดาวเรือง กับหน่อไม้ฝรั่ง ซึ่งดาวเรืองต้อมแพ้แพ้เกสรดาวเรืองจามครับกับคันขึ้นตาก็เลย สั่ง เป็นหน่อไม้ฝรั่งมาตอนแรกก็ยังนี่ ตกลงมันใช้ได้เหรอหน่อไม้ฝรั่งก็เลยไปหางานวิจัยเนาะ ใน Google อะมี ต้องก็เลยไปเจองานวิจัยว่าป้องกันกำจัดไส้เดือนฝอยรากปม อันเนี้ยเขากำจัดในพริกเนี่ยนะ ใครอยากได้เอกสารชุดนี้เดี๋ยวต้อมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ศัตรูพริกโดยวิธีปลูกพืชหมุนเวียน โดยคุณ จรัสชื่นรามกับมนตรีเอี่ยมวิมังสาและ คุณสมควร คีรีวันอันนี้ขออนุญาตเนาะ reference ให้แกเนาะเพราะเป็นเจ้าของผลงานวิจัยนี้ก็คือ โดยสรุปแล้วอ่ะ โดยสรุปเลยนะต้องต้องเล่าโดยสรุปเลยนะแกใช้แกทดลองโดยใช้ รากปม ที่ เขาเรียกว่าไงไส้เดือนฝอยที่ระบาดอยู่ในแปลงพริก แล้วก็ ปลูกร่วมกับข้าวโพดอ่อน ถั่วลิสงหอมแดง หน่อไม้ฝรั่ง วิธีการทดลองก็คือการเพิ่มปริมาณไส้เดือนฝอยให้มีจำนวนมากอย่างสม่ำเสมอทั่วแปลงโดยปลูก ปอแก้วคิวบาและถั่วลิสงซึ่งเป็นพืช อาศัยของ ไส้เดือนฝอยรากปม เอ่อสรุปแล้วโดยคร่าวๆอ่ะเนาะแกก็จะปลูกพืชให้ให้มัน ให้มันเกื้อกูลกันปลูกพืชอ่าเขาเรียกว่าไงปลูกพืชสองชนิดอ่ะเพราะว่าบางชนิดมันมีผลทำให้ไส้เดือนฝอยลดปริมาณลงอะไรพวกนี้แล้วก็ผลการทดลองแกก็บอกว่าปลูกพริก ตามด้วยถั่วลิสงปลูกพริกคู่กับข้าวโพดปลูกพริกคู่กับหอมแดงปลูกพริกคู่กับกระเทียมแล้วก็ ปลูกพริกคู่กับ หน่อไม้ฝรั่งเนาะ สรุปผลการทดลองก็การปลูกพืช พืชตามวิธีการต่างๆหกวิธีการนั้นพริกถั่วลิสงพริกหน่อไม้ฝรั่งพริกข้าวโพดให้ผลในการป้องกันไส้เดือนฝอยรากปม ก็คือในแหล่งที่มีไส้เดือนฝอยรากปมชนิดดังกล่าวระบาดหากปลูกพริกและถั่วลิสงหากปลูกพริกแล้วถูกไส้เดือนฝอยดังกล่าวทำลายก็สามารถแก้ไขโดยการปลูกถั่วลิสง หน่อไม้ฝรั่งข้าวโพดอ่อน สามตัวนะในงานวิจัยเนี้ยสามตัวเนี้ยมีผลทำให้ ลดปริมาณการระบาดของเจ้าไส้เดือนฝอยแล้วก็เหมือนกำจัดไปได้เหมือนถ้าอ่านโดยจับใจความแล้ว ปลูก ปลูกสามตัวเนี้ยถั่วลิสงข้าวโพดอ่อนแล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเพื่อให้ไส้เดือนฝอย <laughs> มันมาอยู่ที่ หน่อไม้ฝรั่งถั่วลิสงอะไรแทนแต่พืชสามชนิดเนี้ยมันทนทานต่อไส้เดือนฝอยอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไม่ไม่ได้เกิดโรคไม่ได้เกิดอะไรต่อก็เป็นการควบคุมเจ้าไส้เดือนฝอยให้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆลดปริมาณลงแล้วก็ หยุดระบาดไปก็โอเคนะถือว่า เรา เราได้ปลูกพืชผสมผสานเราได้มีหน่อไม้ฝรั่งกินด้วยต้อมก็ถือโอกาสทดลองในแปลงให้ดูเลยแล้วกันเนาะก็สั่งจาก Lazada มาเนาะ สามสิบสี่สิบ ต้นแล้วก็ลองปลูกในแปลง เจ้าฝรั่งแตงโมด้านหลังก่อนเดี๋ยวผลเป็นยังไงก็คงอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆเพราะว่าต้อมก็ลงคลิปทุกวันอยู่แล้วเพื่อให้พี่ๆเห็น ความเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้เนาะในแปลงว่าเราทดลองทำอะไรไปบ้างเพราะอย่างที่เคยบอกอยู่แล้วคือ ต้อมอยากเป็นเป็นหนูทดลองให้ก่อนพี่ๆจะได้เอาไปเป็นแนวทางเนาะเวลาไปทำเกษตรจะได้ไม่ ไม่หลงทางจะได้มีทางที่เอออันนี้ต้อมเคยลองทำมาแล้วแต่ก็ไม่ได้ให้เชื่อต้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอยากให้ทดลองเกษตรคือการทดลองเนาะบางที่ สภาพภูมิอากาศภูมิประเทศมันไม่เหมือนกันก็เลยต้องลองไปปลูกในพื้นที่เราต้อมก็ใครว่าอะไรดีก็ลองก่อนเลยซัดก่อนเลย ก็ได้เจ้าหน่อไม้ฝรั่งนี้มาแล้วก็พื้นเพนี้เขาปลูกหน่อไม้ฝรั่งกันอยู่แล้วด้วยที่บ่อสุพรรณ สองพี่น้องเนี่ยเห็นมีแปลงหน่อไม้ฝรั่งอยู่ สามสี่ ที่แล้วก็คุยกับม่อนแล้วก็แถวนี้เขาก็ปลูกได้กินกันนะปลูกได้กินได้ขายอยู่ก็เลยเออดีเข้าท่าเผื่อเราจะมีหน่อไม้ฝรั่งกินในแปลงฝรั่ง ก็เท่ดีเด็ดหน่อไม้ไปเด็ดหน่อไม้ฝรั่งไปผัดไปอะไรได้ด้วยแล้วก็พยายามปลูกพืชผสมผสานเนาะหลายๆอย่างตอนนี้ก็มีโปรเจกต์เยอะเลยสั่งเมล็ดพันธุ์มาเต็มเลย ก็ในแปลงฝรั่งเราเนี่ยเราจะไม่ได้ปลูกแค่ฝรั่งละ พริกเพิกมะคงมะเขือถั่วฝักยงฝักยาว อะไรกันมะเขือทงมะเขือเทศหลากสีอะไรเงี้ยสั่งจากต่างประเทศมาก็ก็จะมาลองในแปลงก็สวยดีเนาะก็ถือว่าเป็นการ ปลูกพืชแบบประณีตแบบผสมผสานเพื่อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะเนาะ เพราะว่าก็ดีนะมันก็เราได้เราได้กินพืชหลายๆชนิดโดยที่เราดูแลแค่ครั้งเดียวอย่าง ฝรั่งเราเนี่ยเราก็ให้น้ำให้ปุ๋ยอยู่แล้ว ทีนี้เรา เอาพืชอื่นมาปลูกร่วมด้วยเนี่ยเราก็ดูแลพืชเล็กพืชน้อยพืชพวกนั้นไปอยู่แล้วด้วยเนาะเวลาเรารดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยฝรั่งก็ได้กินมันก็เป็นการเกื้อกูลกันและสร้างระบบนิเวศให้พื้นที่เรา ทีเนี้ยเรื่องโรคและแมลงก็จะค่อยๆดีขึ้นเราก็จะทำงานน้อยลงเพราะว่าระบบนิเวศเขา เขาจัดการกันเองอะมีตัวห้ามตัวเบียนมีแมลงตัวไม่ดีมันก็ต้องมีแมลงตัวดีคอยมากำจัดแมลงพวกนี้อยู่แล้ว โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีในการป้องกันและกำจัดโรคไส้เดือนฝอยที่เป็นศัตรูตัวฉกาจในสวนฝรั่งเราเผื่อพี่ๆท่านใดเอาไปลองใช้เนาะใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ได้เนาะบางคอมเมนต์ต้องตอบไม่ทันต้องขออภัยเนาะทุกอย่างต้องทำคนเดียวตั้งแต่ถ่ายคิดคอนเทนต์ปลูกฝรั่งด้วย ห่อฝรั่งทำทุกอย่างตัดยงตัดหญ้าแล้วมันกลายเป็นว่ามันต้องทำสองรอบอะก็คือตั้งกล้องถ่ายด้วยแล้วก็ทำลงสวนไปด้วยแต่ไม่ไม่ไม่ได้มาบ่นเลยนะแค่อยากให้เข้าใจว่าเออบางทีต้องตอบช้าตอบอะไรไปต้องขออภัยด้วยเพราะว่าต้องดูเรื่องแพ็คต้นไม้ส่งพี่ๆด้วยที่สั่งกันเข้ามาเนาะแล้วก็ต้องยังจำหน่ายต้นพันธุ์พันไม้พัน ไม้ผลอยู่นะพี่ๆท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาก็ได้ไลน์ต้อมก็ s i p จุด t o m หรือเบอร์โทรต้อมโทรมาตรงได้เลย ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 ก็ ใครอยากสนับสนุนช่องก็สั่งพันไม้หรือใครอยากปรึกษาก็ใน ไลน์แอดนี้ได้เลยเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครขอตัวไปปลูกหน่อไม้ฝรั่งต่อแล้วเดี๋ยวรอฝนหยุดนิดนึงเดี๋ยวกล้องพังเดี๋ยวไมค์พังวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ